ครับในส่วนบทที่ 3 นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือนะครับในโปรแกรม SketchUp นะครับว่า ในแต่ละกลุ่มนะครับ มีความหมายอย่างไรนะครับ ใช้งาน ด้านไหนบ้างนะครับ ครับในส่วนของเครื่องมือกลุ่มแรกนะครับ ก็จะเห็นว่ามุมขวาบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Edit View นะครับ Camera Draw นะครับ Choose Window Extension นะครับ แล้วก็ Help นะครับ จะเป็นเครื่องมือนะครับ เบื้องต้นนะครับ ที่เราเรียกว่า Standard Toolbar นะครับ เป็น Toolbar พื้นฐานนะครับ ที่เกี่ยวกับการเรื่องของการจัดการแฟ้มข้อมูลนะครับ การพิมพ์งาน การตั้งค่ามาตรฐานต่างๆ ของโปรแกรมนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเลือกเล่นดูได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับในส่วนของกลุ่มเครื่องมือนะครับ กลุ่มต่อไป จะเป็นในส่วนของกลุ่ม ที่มีชื่อว่า Principle นะครับ Toolbar นะครับ เป็น Toolbar พื้นฐานนะครับสำหรับการเลือกลบนะครับในกำหนดสีหรือชนิดของวัสดุให้กับชิ้นงานนะครับ ก็จะมีส่วนของ แว่นขยายนะครับ จะมีส่วนของแว่นขยายนะครับ ใช้สำหรับค้นหาเครื่องมือนะครับ ในส่วนของ select นะครับ ส่วนของยางลบดินสอนะครับ ในการสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ drawing นะครับ toolbar นะครับ เป็น toolbar เกี่ยวกับการมือในการขึ้นทรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรวมถึงเครื่องมือที่จะใช้นะครับสำหรับวาดนะครับ รูปสี่เหลี่ยมเส้นตรงนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าจะมีส่วนของลายนะครับ การขึ้นรูปเป็นสี่เหลี่ยมหรือส่วนโค้งนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ modification นะครับ ก็จะเป็น toolbar เกี่ยวกับการแก้ไขดัดแปลงชิ้นงานนะครับ เช่นการเคลื่อนย้าย การยืดหดนะครับระนาบเดิม การหมุนวัสดุนะครับ การ ยืดระนาบตามเส้นขอบ การย่อขยายวัตถุนะครับ การสร้างคู่ขนานนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ construction นะครับ toolbar เป็น toolbar เกี่ยวกับการเขียนเส้นบอกระยะนะครับ และตัวอักษรประกอบนะ เช่นการวัดความยาวนะครับของโมเดลนะครับ การระบุความยาวให้กับโมเดล การวัดมุมของโมเดลนะครับ การสร้างตัวอักษรครับและคำบรรยายนะครับ และการสร้างตำแหน่ง และหมุนแกนหลัก การสร้างตัวอักษร3มิตินั่นเองนะครับ นี่เราจะเห็นว่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับตลับเมตรนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับเครื่องมือ เกี่ยวกับ Camera Toolbar นะครับ เป็น Toolbar เกี่ยวกับการกำหนดมุมมองนะครับ การเคลื่อนที่นะครับ ไปยังจุดต่างๆใน โมเดลนะครับ เช่นการหมุนโมเดลต่างๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็นะครับ Display Mode นะครับ Toolbar ก็จะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมแสดงผลของชิ้นงานบนระนาบนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถดูในลักษณะที่เป็นโปร่งใสได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเบื้องต้นนะครับ ก็ที่จริงแล้วนะครับในบทเรียนพื้นฐานเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่เจาะลึกในส่วนของเครื่องมือต่างๆนะครับ มาก ไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงในเครื่องมือนะครับที่ผมพูดไปนะครับ เราจะมาแสดงวิธีการใช้งานในวิดีโอต่อไปนะครับ คือในบทที่ 4 นะการออกแบบชิ้นงานนั่นเองครับ